ดักลอบต้องหมั่นกู้เจ้าชู้ต้องหมั่นเกี้ยวอยากเกี่ยวทักมาครับสวัสดีครับ
บ่เละบ่ แต่ว่าขึงเสียกอยู่ฮะ
สามกระสอบนี่ครับ
แต่ที่เจ้าของอยู่เมื่อก่อน
สาม ลังนี่ครับ
แต่ว่าเจ้าของก็เฮ็ดมาคือว่าบ่ปล่อยมันเป็นที่น้ำท่วมแหมมันเป็น
สามลังแล้วก็กับอีกหนึ่งกระสอบนะครับ
อิหยังวะ
เกือบหมื่นครับ
ที่เฮาอยู่บัดนี้มันเฮาได้เงินเวนคืนแล้วจั่งซี้นะหญ้าบ่แม่นเฮาดอกหญ้าได้คืนเวนคืนแล้ว
อันนี้เป็น ว่าไงครับเจ้บ่อยากง่ายครับ
นาเจ้าของอยู่แต่กี้น่ะบัดนี้มันเป็นที่ที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำคลองโคมแหม
เจ้ก็เลยสั่งซื้อเลยครับ อันนี้เป็นชุดว่าวนะครับชุดวาวบอลครับ ในกล่องนี้มีอยู่40ตัวนะครับ มีอยู่40ตัว อันนี้เป็นเทปน้ำพุ่งครับ ผมใส่ยี่ห้อนี้นะ
บ่รักษาของไผของมัน
ผม ใส่ยี่ห้อนี้อยู่ นี่ครับอัตรา
กิ้งกิ้งกิ้ง
ตามนี้ครับ
เออเออ
นี่ก็มีอยู่5ม้วนครับในลังนี่นะครับ2ลังก็มี10ม้วนแล้วก็3ทาง
ดำตั้งนานนะ
3ทางนะครับ2นิ้ว2นิ้วออก1นิ้วนะครับ อันนี้ตัวละ 22บาทนะครับ
ผัวพระนางเผาแต่นอก
ตัวนึงครับในนี่มีอยู่40ตัวนะครับสั่งมา40ชุด กับของเก่าที่มีอยู่ก็
มึงอีให้เราจอบฟังอิหยัง
6ไร่พอดีครับ เจ๊ใจปั้มครับ
มึงก็เอิญแล้วมานั่งอยู่ข้างๆรถตัว
เก็บหมื่นพี่น้องครับชุดนี้ครับเดี๋ยว
มึงผมกู
มื้ออื่นจะเอาไปต่อให้เบิ่งครับ
เอาน้องไปตัดผมแต่
เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งครับ
แมน
เดี๋ยวแกะให้เบิ่งครับ
ไม่เดียว ผมดู
กำลังตัด
ทุกคนดูผมครับผมลุยไอ้ที่ตมที่เป็นลาวาผมได้
กำลังตัด
อ๋อจะออกกับแก้มบ่
ถอยหลังถอยหลังลงก่อน ตอนนี้ผมจะขึ้นมาได้
เออ เราทั่วไปเลย เจ้ากับแก้มบ่เจ้าไปเป๊กหล่อมาก
นี่ครับ น้ำออกหาลู่เฉียงครับ
หมูเปล่า
ความยาว200เมตรครับต่อ1ม้วนครับน้ำออก5รูเฉียง ระยะ40เซนครับ
ไม่ไปตามละ รถ
เอาตูมพอไปตั้งนานไม่กินแน่
อันนี้ 55มิลนี่บ่มน่าจะเป็นความหนาของ เทปนะครับเนาะ
พ่อ แท็กแม่
ก็ลังนี้ก็มีทั้งหมด1กล่องนะครับมีอยู่ทั้งหมด5ม้วนครับ
บอกบอยมันจะไปเฮงานน้ำบักฟ้าแต่
ก็2กล่องมี10ม้วน
บอยมันจะไปเฮงานน้ำบักฟ้าแต่
ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเอาไปประกอบกับ ชุด
เอาบักบอยมันก็ตกงานพอดีเนาะ
ท่อเมนครับ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ จะ
9
อัปโหลดวิดีโอลงให้ดูทีนึงนะครับ
6 5
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่กดไลค์
3 2
กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ